เอาจวดไป <coughs> มื้อนี้พบกับหมอแคนเบียร์ น้อยเมืองหนองคาย จวดอย่างเดียว เฮ็ดจะได้ยากตายแต่น้ำโลกโควิด โควิดโควอยเทื่อที่หนึ่งก็บ่แล้วเทื่อสองเทื่อสาม เอาเด้อเราพวกนี้ลำพอในคันเบียเอ้ยเบียจื้อได้บ่หมอแคนเอ้ยเข้าเฮาไปเด้อแม่ละลำกำบาดันตำตำนาคนั่นเด้อจังเฮาไปลำจื้อเดบ่ละหานั่นงานเจ้าโซโทในปานานั่นแล้วละลองเป่าลายซับหมอแคนจับเด้อแม่นะแคนเฮาคลแลนเฮาแคนเฮาเป่าลงไล่น้อยสาวนาคคอยเด้อแม่ละแลจองหมอแค่จะเดินนางลามนั่นเด้อละดาดาเด้อนั่นเด้อก็มีแต่สั่งสมอแคนได้เก่าเจ้าที่ตอนหน้านางลงเข้าข้างนะพระอินทร์ถ้าอยากได้เป็นหนึ่งบุตรตาเพราะจังหวะเด้อแม่นะของแค่ละแม่นจะได้ยินเจ้าเพราะก็เลยเอาเงาสุจิตาก็ให้นำน้ำนำเดินเดินเดินนำนำเดินเด้อลุงเด้อก็เสียงหัดนี่ฟังบันบอลไปเบียเอ้ยเบียบ่แม่นดวงนั้นละแม่นอื่นแต่บ่ถือคักปันใดมันผิดใจเด้อแม่นของพ่อบอกกมกันคือเขาจดจดขณะแค่น่ะบ่ซับลำลำบ่บะแลรับใส่แค่บะดังเกินละซับกับบ่เล่นแต่ซับลำบ่เล่นเตโอยนำเดินเดินเดินลำนำนา
เดี๋ยว ฟังทายอยู่เนี่ย
นำ ฟังบันบอนดอน
ไล่สดอยู่ไล่สดอยู่
ดวงใจหมดทางหมดทางหมดสิ้นทุกอย่างหน้าตางงแหม เหมือนกับจันไม่สายจิตใจไม่มีวันแจ่มเข้าห่างก็ห่างจันแหลมจะยิ่งจะแย้มในคันไม่มีวัน เอาเด้อละพวกนี้ลำพอเนี่ยก็ฟังเอาไว้จะเศร้าไทยทุกท่านศิลปินเพื่อนบริษัทเขาเก่าเดิมก็ตอนแรกเริ่มลำก็ถวายคู่ครั้งแรกเริ่มลำกำถวายคู่ให้คนดูเด้อแม่ในคนฟังพันก็จะมานั่นจะมาหานี่มาเบาบทกับปะซ่อนต่อทีได้มาพบพอจะวันนี้มนไหลนี่ข้าน้อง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 ข้าน้องและไอ้นี่ข้าน้องและไอ้น้องและไอ้ฟังแน่ลุงตาน้องและไอ้สั่งแน่ลุงตาพากันนอเด้อแม่นทำกุศลาทุนปัจจัยแต่งท่านถวายน้อมขบอลำพบสลองกันมวนสือมาสนุกเกิดเรื่องเลื่อนซื่นใจ
คือจำได้ปะ
หมอลำน้องใหม่มาหา
คือมันไล่ไปเอง
หมอลำน้องใหม่มาหาหากบทบาทที่และแสดงไม่ถึงใจผิดพลาดกับขออภัยผิดพลาดกับขออภัยหมอลำมาจากแดนไกลนครพนม
มันไม่ได้จำเนื้อมันไล่เองนี่นี่
เอาเด้อเราพวกนี้ลำพอเนี่ยกันพ่อข้าวแล้วเดินดงดันปะอุปปะมาใส่นนท่านเท่าข้าวสันนี่ก็พาราภาคบ้านเดินผ่านไปขวงพัดภาคบ้านเดินผ่านไปขวงกวงหมอลำเที่ยวดงขาเดินดันนี่ขลำทางสัพพเซิงก่อนเข่ากาวผู้นำเก่าขอเพียงเกี่ยวใส่แขนนี่คันตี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 นคันตีนหยับแป้นแขนเป่าลำซับตีนหยับแป้นแขนเป่าลำซับย่อมือแผ่นแอนละถ้อยทั้งฟอนนี่ขลำก่อนนั่นอาจารย์เป็นคนแต่แสดงให้พี่น้องฟังลองมวนเพิ่นในคันแสนอยากเดินเดินผ่านไฟขวงแสนอยากเดินเดินผ่านไปควงในการปวงหมอลำเที่ยวดงคาเดินนั่นจ้าหมอลำทางสัพพเซิงเขินเข่ากาวผู้นำเก่าขอเพียงเกี่ยวใส่แขน จวด
จบแล้วบ่
จวดอยู่
บอกกูจะเอาขวดให้ลูกบอย
โอ้บ่ได้
เดี๋ยว
มันยาวโพด
มันยาวอะ
ว่า